ไม้อัดดัดโค้งนะฮะ เป็นไม้อัดแอดฮะ ไม้อัดแอด ไม้อัดแอด สองแผ่นข้างในก็จะเป็นไม้อัดยางรวมแล้วเป็นสี่แผ่น เอามาดัดโค้ง นี่ เดี๋ยวก็เอามาติดบนเก้าอี้นะ ติดบนเก้าอี้อีกทีนึง ก่อนติดเราก็จะมาเราเตอร์มาลบมุม ลบให้มันกลมมันสวยงาม นะฮะ
ตีมนนะตีมน
อ่าตีมน แข็งแรงครับ โอเคครับ